คิดถึงพี่หน่อยนะคอยใจพี่ห่างกัน อย่างนี้น้องคิดถึงพี่ บ้างไหม
อย่าลืมอย่าลืมอย่าลืมสัจจา สัญญาที่ให้ ว่าตัวห่างไกลหัวใจ
ชิดกัน สวัสดีคุณพานุเดชเล็กนิคมนะครับสวัสดีคุณโสมานะ สวัสดีนะครับคุณผักหวานนะครับสวัสดีคุณวิรัตสวัสดีคุณวารินบำรุงนะครับ สวัสดีคุณวี จันไพศรีนะครับ
ข้างขึ้นเมื่อใดแก้ว
ใจโปรดจงแสงของพระจันทร์
เรา
เราสบตากันในแสงเรือเรือ คืนไหนข้างแรมฟ้าแซมดารา น้องจงมองหา ดาวประจำเมือง ทุกคืนเราจ้องมองเดือนดาวทุกคราวเราฝันเห็นกันเนืองๆถึงสุดมุมเมืองใกล้ไกล คิดถึงพี่คอยนะคอยใจเจ้า พี่ตรมพี่เหงาเพราะคิดถึงเจ้าเชื่อไหม
ฝากใจกับจันทร์ฝากฝันกับดาว ทุกคราวก็ได้ เราต่างสุขใจเมื่อคิดถึงกัน
สวัสดีครับสวัสดีพี่น้องป้องปายสุภูสุคนนะครับ วันนี้นะครับสวัสดีครับพี่กบสวัสดีคุณ วินัสนะครับสวัสดีคุณ ดาวรุ่งนะครับ สวัสดีทุกคนนะครับกับช่วงบรรยากาศยามเย็นแบบนี้ สวัสดีพี่มุกดาเสียงหวานนะครับ
คิดถึงพี่หน่อยนะ
สวัสดีนะครับ ทุกคนนะครับสวัสดีคุณมาลัยด้วยนะครับก็ตอนนี้ลูกกบเสียงหวานก็กำลังขับรถกลับบ้านนะครับสู่วังน้อยกับวังนะครับกับวัง สวัสดีคุณพี่ศรีนวลเสือเพชรนะครับสวัสดีคุณชำเรืองนะครับ
ทุกคราว
สวัสดีครับคุณมาลัย คิดถึงไม่ได้เข้ามาดูไลฟ์นานมากครับผม ก็ยังคิดถึงเหมือนเดิมนะครับคิดถึงค่ะขอบคุณครับพี่โนสวัสดีคุณน้ำน้ำนะครับ สวัสดีทุกคนเลยนะครับตอนนี้ก็กำลังเดินทางกลับบ้านนะครับ
การติดตามมิวสิกวิดีโอใหม่ๆ และกิจกรรมความเคลื่อนไหวของ Grammy Gold ได้ก่อนใครที่
สวัสดีคนธรรมดาที่ไม่อยากมีใครนะ
YouTube Channel GMM Grammy Gold Official
ครับ สวัสดีคุณหญิงเสียงหวานนะครับ
เหนื่อยละสิ ขอกระป๋องเขียวหน่อย
วันนี้เรียกไหน
เขียวเข้มถึงใจ
น้องแพรพี่บอกน้องแพรไปแล้วนะ
Espresso Roast
น้องแพรต้องจดเองตั้งแต่วันนั้น
เต็มกระป๋องสดชื่นแล้วลุยต่อ
จุกจุก สวัสดีคุณชำเลืองทาเอื้อนะครับ สวัสดีนะครับน้องแพรขวัญกมลเสียงหวานนะครับสวัสดีพี่น้องป้องปายสุผู้สุคนนะครับ ก็นะครับ คิดถึงกันนะครับก็ มาหากันได้นะครับ เลขนั้นอัดเลยนะ จุกจุกบอกเลยว่าจุกจุกนะครับสวัสดีคุณจิดาภานะครับ เดินทางปลอดภัยค่ะขอบคุณนะครับเดินทางปลอดภัยนะครับขอบคุณครับคุณบีนัสนะครับขอบคุณคุณมาลัยด้วยนะครับ แผ่นเท้าขวา ประกาศให้คนรู้ว่าบ้านนี้นะมีชายอกหัก เพื่อมีสาวใด คนไหนเต็มใจมอบรัก อ่านไปแล้วคงประจักษ์สวัสดีพี่สมัยเสียงหวานนะครับสวัสดี คุณสำรวยปานนิ่มนะครับ สวัสดีคุณสมศรีบัวคล้ายนะครับ เป็นแผล ไม่คิดถึงหรอกอ่ะนะ คนธรรมดาที่ไม่อยากมีใคร เดี๋ยวจะโดนนะจ๊ะสวัสดีคุณกำไลเสียงหวานนะครับ สวัสดีคุณชุติมานะครับ สวัสดีคุณธานีนะครับ คิดถึงเดี๋ยววันที่4ก็เจอแล้วขอบคุณครับพี่วาลินเดี๋ยวเจอกันนะครับ มีชายใจไว้ชีวา หัวใจโดนพา สวัสดีครับพี่ชัยพจน์เสียงหวานสวัสดีคุณ รุนนะครับ อินทองสวัสดีคุณสมัยเพ็งประโคนนะครับเลขอะไรงวดนี้จุกจุก อุ๊บ สะอื้น สวัสดีน้องพักตี้เมคอัพ สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีทุกคนนะครับ ไปลวงที่อื่นพี่จะโดนอะไรยังไม่ได้ทำอะไรเลย เขาคิดถึงกันพี่นุ้ยไม่คิดถึงคนเดียวได้ไง เดี๋ยวเธอชิชะ คมคืนต่อมาเลื่อนค่อยมาลวงใหม่ บ้านนี้มีชายใกล้ไว้ชีวา สวัสดีคุณศรีนวลเสือเพชรนะครับ เจอกันนะครับหอมแก้มลูกกบด้วยนะจะได้รู้ว่านี่คือพี่ศรีนวลนะครับ ปิดแจ ใครใครเขา